สวยมากเลยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ถ้าเราไปว่ากองสลากเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในล้านอีกแหละอะไรแบบเนี้ยเออถ้ามันแบบ เก้า เจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดเก้าแปดอะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่น่าสงสัยนะผมว่านะ มันยังไม่น่าสงสัยนะถ้ามันออกแบบโต๊ดอะ ไม่ใช่แบบเรียงแบบเนี้ยเรียงแบบเนี้ยมันน่าสงสัย ส่วนตัวผมก็ยังติดใจอยู่นะฮะมันผมติดใจอยู่ ออกบ้าบออะไรไม่รู้สรรหาให้คนด่า เอาพูดกันตามตรงอ่ะผมไม่ยอมรับเลขบนเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ส่วนตัวผมนะ มันออกพิสดารเหมือนหวยลาวจริงๆ อ่าใช่ครับพลาสิงห์นาค แปดเก้าเก้าแปดนี้ พี่ไม่ติดใจหรอกไอ้แต่มันเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเนี่ยมันน่าสงสัย ฝนตกอากาศหนาวครับดื่มชาอุ่นๆแก้หนาว ใช่ครับพี่วงเดือนถ้ามันออกเก้า เจ็ดแปดอะไรแบบเนี้ยออกคล้ายๆโต๊ดอะมันไม่น่าสงสัยหรอกฮะนี่มันออกเรียงผมอยากรู้จริงๆว่ามัน มันหมุนยังไงอะให้มันเรียงอะ มันเป็นไปได้ยากจริงๆนะมันไม่ใช่หนึ่งในล้านนะมัน โอ้โห คือส่วนตัวผมไม่ยอมรับไงฮะ ผมไม่ยอมรับจริงๆในในความ รู้สึกของผมนะผมไม่ยอมรับผมว่ามัน มันไม่ปกติ มันพิสดารจริงๆ คือผมไม่อยากพูดมากนะเอาจริงๆนะ ผมรู้วิธีนะเขาทำยังไงอ่ะจริงๆ ผมไม่ได้กล่าวหากองสลากนะฮะ แต่ผมรู้วิธีแน่นอน แล้วก็ง่ายมากด้วย อันนี้ส่วนตัวผมนะ ไม่ได้กล่าวหากองสลากนะผมแค่สงสัย แล้วผมก็จะผมพอจะรู้วิธีไอ้พวกที่ทำแบบเนี้ย ทำไมผมถึงรู้ไหมฮะ เพราะผมเคยทำ ครับสวัสดีครับพี่จอยพี่อรพินช้างทองอันนี้เจ๊ของผมนะครับ เจ๊สวนมะพร้าว เชิญเชิญเข้ากล้องแล้วนะครับพี่อรพินช้างทอง เห็นไหมพี่ ผมซื้อล่างตัวเดียวเลยนะ่ะผมซื้อไม่กลับด้วยผมซื้อหกสามเนี่ยมันมันน่าเจ็บใจไหมพี่ งวดหน้ามันสัญจรนะฮะอ่าใช่สัญจรที่ลำปาง สัญจรที่ลำปาง ทีเนี้ย มันค่อนข้างจะยากนะฮะ คำนวณยาก เล่นยากเล่นลำบาก เพราะเวลาสัญจรทีไรอ่ะมันจะชอบไปออกอ่า เลขเกี่ยวกับอ่า ข้อมูลของจังหวัดนั้นๆเช่นอายุผู้ว่า ลำดับของจังหวัด อะไรแบบเนี้ย อ่าใช่ครับพระราสิงห์นาค ชา อ่าชาบ้านพี่มีฟองครับ ชามันไม่ค่อยดีมันมันขึ้นลานะ พี่เสียดายก็เลย เอามาชงสงสัยมันมันใกล้จะเสียมั้งมันเลยมีฟอง งวดหน้าสัญจรที่ลำปางนะถ้าผมจำไม่ผิด ยังไงก็ต้องขออภัย ท่านที่ตามวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ช่วงเย็น ผมจะ เอามาลงหน้าเฟซนะฮะผมจะเอามาลงหน้าเฟซ แล้วก็ ถ้าช่วงใกล้วันถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็จะ เปลี่ยนเลขผมอาจจะเปลี่ยนเลขนะฮะเอาจริงๆผมอาจจะเปลี่ยนเลข สวัสดีครับน้าหนู พี่สมใจสายดีนะผมนะครับสวัสดีครับพี่โกมล สวัสดีพี่โกมลนะฮะ ก็เอาเป็นว่า พรุ่งนี้นะครับตอนเย็นผมจะวางไว้ก่อน แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ใกล้วันหวยออกผมอาจจะเปลี่ยนเลข เพราะว่ามันเป็นสัญจร ผมยังไม่รู้ข้อมูลอะไรของจังหวัดเลยนะฮะ ของจังหวัดที่กอง ที่กองสลากจะไป จะเอามาวางไว้ให้ พวกพี่ๆน้องๆดู ดูไปก่อนดูพลางๆไปก่อนนะ โอเคนะครับ ฝนมันตก มันตกหนัก อากาศหนาว พรุ่งนี้ตอนเย็น เจอกัน บ๊ายบาย